โอ้โห น้องครับ ฝนตก นี่ โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม บรรยากาศครับ น้ำจะท่วมสุรินทร์นะฮะ โอ้ ผักกาดขาวเราหมดตัวที่บ้าน อันนี้มัด อันนี้ขายหน่อยเด้อนี่ บรรยากาศแบบนี้ก็มีแต่นอนนะครับผม มีแต่นอนเท่านั้นนะครับ ที่จะ ที่ตลาด บรรยากาศก็ฝนตกก็ประมาณนี้ครับ โอ้ เนี่ยทำงานตากฝนไปเลยครับตอนนี้ ทำงานตากฝนครับพี่น้องเอ้ยทำงานแต่ละคนแต่ละวัน นะครับ ดูครับฝน น้ำนี่ไหลแบบ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับพี่น้องฮะ โอ้ ดูฮะ ตกแรงมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวหาย อันนี้เนี่ยอันนี้ของเราของใคร เอาไปเก็บไว้นู่นเลย โอ้ยผักพี่น้อง ของนี่ เอสวยๆเอมะเขือสวยๆเทขายหน่อยนั่น โยนมาลุงโยนมา ก็ เรียงตัวนี้หน่อย จัดทรงใหม่ เออ เอาขึ้นข้างบนก็ได้จ้า ถ่ายสองแถวก็ได้ ถ้าพี่แถว โอ้บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย เรียกว่า ไม่รู้จะทำยังไงดี เอาฝน น้ำหยดมาตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ ลำบากกับ พ่อค้าแม่ค้าที่กำลังจะ ทำมาค้าขายนะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่จะกำลังจะขายของพอดีเนาะด้านล่างเนี่ยเรียกว่าเสร็จหมดเลยครับนะครับน่าจะเงียบ เนาะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าด้วยที่มาเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าที่กำลังต่อสู้ นะครับกำลังที่จะเตรียมการขายของนะ ให้ชมกันเนาะ เราถ่ายให้ดูบ่อยๆกับการทำงานตากฝนนะครับ แต่ก็มันคือหน้าที่นะครับคือผักคือของที่มันมาแล้ว นะครับ มันต้องทำการลงอ่ะนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลงเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะหยุดตอนไหนนะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่า เราพยายามที่จะ ถ่ายทำสื่อสารให้ดูว่าการทำงานของทีมงานเราอ่ะมันจะลำบากแค่ไหนในช่วงหน้าฝน นะครับทุกคนทุกท่านเนี่ยนะครับ เขามีหน้าที่แต่ละคนแต่ละท่านนะเขาไม่ได้ว่างนะครับบางท่านนะครับลูกค้าบางคนก็เร่งนะครับ เราก็บอกไว้ว่า ของ คือลูกค้าเนี่ยเห็นไหมครับแต่ละคน อันนี้ก็ หน้าผัวไม่รัก ถ้าผัวไม่มาวันไหนในหน้าเนี่ย
มามันเปียกฝน
เหมือนกับ
หนูต้องแบกท้อคนเดียวสอง
มิน เออ
หนูพัดเท่าที่ท้อสวยมาก
โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวฝนครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับ